ช่วงนี้นะครับนอกจากจะอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วครับคุณวรวรรณครับในส่วนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมเองนะครับก็เป็นเดือนอันประเสริฐก็คือการถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนนะครับโดยมีหลายหน่วยงานเองก็ได้มีการลงพื้นที่พบปะสำหรับผู้นำศาสนาเช่นเดียวกับจังหวัดตรังนะครับได้มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประธานชุมชนอิหม่ามอำเภอในกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ครับ
ค่ะ
ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังพร้อมกับมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็กล่าวพบปะผู้นำศาสนาโดยจังหวัดตรังให้ความสำคัญและสนับสนุนกิจการของศาสนาอิสลามมาอย่างต่อเนื่องทางนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจส่งเสริมความรักความสามัคคีและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้นำศาสนาประชาชนและส่วนราชการครับ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจึงมีการปรับรูปแบบให้อยู่ภายใต้มาตรการในการป้องกันโควิด -19 ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้ร่วมใจกันดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดและเชื่อนะคะว่าความร่วมมือร่วมใจจะเป็นการส่งเสริมเกียรติภูมิของพี่น้องชาวมุสลิมจังหวัดตรังแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนตลอดไปด้วยค่ะ
ขณะที่นายว